สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็เป็นเสื้อสีชมพูตัวเยือนของทีม Norwich City นะครับซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสวยมากๆแล้วก็ ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็สีชมพูแบบนี้เนี่ยสื่อถึงน้องคนหนึ่งที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ได้นะครับเพราะว่า น้องเนี่ยกับสีชมพูเนี่ยเหมือนเป็นของคู่กันเลยนะครับเสื้อผ้าหน้าหรือว่าผมก็เป็นสีชมพูหมดเลยนะครับ พูดมาซะชัดซะขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับอ่ะดูด้านหลังเสื้อ เป็นประเพณีปฏิบัติก่อน นะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องซัทจัง SAWITCHAYA ขจรรุ่งศิลป์อดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ ยอดพีระมิดของ โฟร์ตี้เอท Group ของผมด้วยนะครับเรียกว่าถ้าไม่มีน้องก็ ผมก็คงไม่ได้มาตาม โฟร์ตี้เอท Group มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องที่อยากจะพูดถึงน้องซัทจังในวันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องราวของ การเป็นไอดอลของน้องเนี่ยแหละครับที่ต้องบอกว่าโอ้โห น้องมาเป็นไอดอลตั้งแต่ ตัวเล็กตัวน้อยเลยนะครับเข้าวงมาประมาณช่วงอายุสิบสองปลายๆแล้วก็ออกจากวงไปแบบ ประมาณอายุยี่สิบเอ็ดปลายๆจะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณจะยี่สิบสองนะครับก็ นั่นแหละครับต้องบอกว่าโอ้โหน้องใช้ชีวิตกับการเป็นไอดอลมายาวนานมากๆเกือบจะครึ่งชีวิตของน้องเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาในการที่น้องเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ของ โฟร์ตี้เอท Group เนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอ้โหน้องทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม มากๆนะครับในเรื่องของการร้องการเต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห ยืนหนึ่งเหมือนกันนะเรื่องร้องก็อ่ะถึงขั้น ได้ร้องเพลงหลายๆเพลงแล้วก็มีผลงาน อย่าง Indie Camp ด้วยที่ต่อยอดไปในการเป็นศิลปินนะครับก็การันตีได้ว่าเรื่องเสียงร้องเนี่ยร้องไม่น้องไม่เป็นสองรองใคร อย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการเต้นก็ต้องบอกว่าโอ้โห น้อง มีฝีมือมากๆนะครับคือถึงขั้นระดับ เต้น ทุกตำแหน่งใน theater stage ที่น้องรับผิดชอบอยู่ไม่ว่าเป็น Pre บี ทรี เดิมหรือว่า เอ่อ เอ็น ไฟว์ นะครับก่อนที่น้องจะจบการศึกษาจากวงไปเนี่ยเต้นหมดทุกตำแหน่งทุก unit เลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ใช่ของเล่นนะครับแล้วก็ หลายๆเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าที่น้องคุ้นเคยหรือว่าเพลงใหม่ ที่ น้องไม่คุ้นน้องก็พยายามเต้นได้หมดเลยเอาง่ายๆว่าเพลงของ เด็กประจำรุ่นของน้องๆรุ่นใหม่น้องเต้นได้หมดเลยขาดมิไรโตวาที่น้องไม่มีโอกาสได้เต้นแค่นั้นเองนะครับแต่เชื่อว่าถ้าให้น้องฝึกจริงๆน้องก็เต้นได้อยู่ดีนะครับฉะนั้นก็แบบ การันตีได้เลยว่าเอ้ยน้องด้านฝีไม้ลายมือเนี่ยน้องของแท้ของจริง มากๆนะครับแล้วก็ ช่วงระยะเวลาในการที่น้องเป็นไอดอลของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นอกจากเรื่องการร้องการเต้นแล้วเรื่องของ เอ่อมนุษยสัมพันธ์ความมีน้ำใจอะไรก็แล้วแต่น้องยืนหนึ่งมากๆนะครับเป็นที่พึ่งพาของ เพื่อนพี่น้อง member ได้หมดเลยนะครับเรียกว่าใครที่ ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยซัทจังจะพร้อมเข้าไปอยู่เคียงข้างพุ่งเข้าชาร์จให้กำลังใจตลอดนะครับก็ น่าชื่นชมมากๆนะครับถ้าบอกว่าน้องปิงคือเจ้าทิชชู่เปียกที่แข็งแรงทางฝั่ง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท น้องซัทจังก็คงไม่ต่างกันในทางฝั่ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ อ่ะแล้วก็หลังจากที่น้องใช้เวลาในการเป็นไอดอลของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ของ โฟร์ตี้เอท Group มา แปด ปีเต็มนะครับน้องก็ประกาศจบการศึกษาจากวงไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ เส้นทางต่อไปของน้องนะครับก็ที่น้องเลือกแล้วเลือกเดินเลือกเดินอย่างมุ่งมั่นแล้วก็มีความอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็คือ การเป็นศิลปินนักร้องเดี่ยวนะครับซึ่งไอตัวจุดประกายเนี่ยก็น่าจะสมัยตอน น้อง อได้รับโอกาสได้เล่นกีตาร์เป็นน้องกีตาร์ชมพูคนนั้นใน ช่วง เพลง Only Today นะครับแล้วก็ ต่อเนื่องมาต่อยังโปรเจกต์พิเศษอย่าง Indie Camp ที่น้องมีโอกาสได้ แต่งเพลงเองด้วยนะครับไม่อยากเก็บไว้ในใจสักวันคงกล้าพอนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ดีมากๆแล้วก็ พอน้องจบการศึกษาแล้วน้องก็มุ่งมั่นมาอย่างทางนี้อย่างแท้จริงนะครับผลงานแรกที่มาประเดิมก่อนเลยก็คือเพลง แพ้เธอนะครับเพลงที่ เขาเรียกว่าพี่ปินปินนะครับที่เขาเคยชื่นชอบน้องซัทจังเนี่ยแต่งเป็นแฟนซองให้และน้องก็ได้รับเพลงที่ว่าพี่ปินปินก็มอบเพลงนี้ให้น้องมาร้องคู่กันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งน้องก็ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาในเพลง เจ็ดพัน ล้านที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหได้เห็นความ สามารถของ ในด้านการร้องเพลงของน้องซัทจังที่พัฒนาขึ้นอย่าง มุ่งมั่นอย่างแท้จริงมากๆนะครับก็เรียกว่าโอ้โห ใครที่ชื่นชอบน้องซัทจังในด้านศิลปินเนี่ยไม่ผิดหวังเลยผมคือหนึ่งในนั้นที่รู้สึกแบบประทับใจน้องซัทจังในเพลงนี้มากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่าหลังจากน้องออกจากวงไปแล้วเนี่ยน้องก็ไม่ได้ทิ้งแฟนคลับไปไหนนะก็ยังคงจัดกิจกรรม จัดงานนู้นงานนี้ ให้ได้พบปะพูดคุยกับแฟนคลับอยู่เรื่อยๆ นะครับก็เรียกว่า ใครที่คิดถึงน้องซัทจังเนี่ยก็ได้เจอน้องกันแบบฉ่ำๆแหละแค่คุณพาตัวเองไปเจอน้องแค่นั้นก็ได้เจอได้พูดคุยกับน้องแหละเพราะว่างานน้องฉ่ำมากๆนะครับก็ถือว่า น้องก็ไม่ได้ลืมนะว่าแบบตัวเองก็เติบโต ขึ้นมา มีชื่อเสียงอย่างทุกวันนี้ได้เพราะใครก็เพราะแฟนคลับที่คอยสนับสนุนสนับสนุนน้องตั้งแต่ตอนที่น้องยังเป็น ไอดอล ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับแล้วก็สนับสนุนกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆน้องก็พยายามจัดกิจกรรมจัดนู่นจัดนี้ให้ได้พบปะ พูดคุยกันบ่อยๆนะครับล่าสุดก็ งาน เขาเรียกอะไรนะปาร์ตี้วันเกิดหมูกระทะน้องก็จัดขึ้นมาแล้วนะครับก็ ที่ว่างยังมีอยู่นะครับก็ไปจับจองกันได้ นะครับ อ่ะมาต่อนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจริงๆก็หลายวันแล้วนะครับก็ ถือว่าโอ้โหพอผมทราบข่าวนี่ผมร้องกรีดลั่นเลยนะครับเพราะว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมก็ยังคิดว่าเออ ยังอยากเห็นน้องในรูปแบบนั้นอยู่นะครับแล้วก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราฝันไว้มันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือ การที่น้องซัทจังเนี่ยได้กลับมาเป็นไอดอลอีกครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่คุ้นเคยก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วเนาะมันก็สายน้ำคงไม่ไหลย้อนกลับอยู่แล้วแต่ว่า น้องก็มาเป็นไอดอลในวง ไอดอลแบบญี่ปุ่นในวงใหม่นะครับก็คือวงช็อกโกแลตเย่ซึ่งเป็นวงที่ น้องเปรียบเพื่อนรักเพื่อนสนิทของน้อง เป็นสมาชิกในวงอยู่มาก่อนส่วนน้องเองก็ ก่อนหน้านี้หลังจบการศึกษาเนี่ยน้องก็เปิดตัวในฐานะชิฮินินในฐานะ manager ในฐานะผู้จัดการวงของวงนี้แบบเต็มตัวนะครับเผื่อใครไม่รู้แล้วก็ อ่ะเขาเรียกว่า เลือดไอดอลในตัวมันพลุ่งพล่านเนี่ยเนาะ คือ <laughs> น้องก็คงอยากทำอยู่อ่ะเออก็เลยแบบอ่ะสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะมากลับมาเป็นไอดอลกับวงนี้อีกครั้งโดยควบตำแหน่ง manager หรือชิฮินินผู้จัดการของวงเข้าไปด้วยอารมณ์คล้ายๆกับอิซึตะรินะตอนที่อยู่ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ อ่าตัวผมเนี่ย ก็รู้สึกดีนะ เพราะว่าเออ คือพอได้เห็นน้องกลับมา ในฐานะไอดอลนี้อีกครั้งเนี่ยไอภาพความทรงจำเก่าๆ สมัยตอนที่น้องยังเป็นไอดอลในวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มันก็ลอยมาหมดเลยเรื่องของการร้องการเต้น อะไรก็แล้วแต่แบบสไตล์ญี่ปุ่นน่ะเออก็ได้เห็นน้องกลับมา เฉิดฉายอีกครั้งเนาะผมยังไม่ได้ดูสดๆแต่ดูคลิปอะไรที่แฟนคลับเขาถ่ายกันมาแล้วก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกดีนะครับไอเวลาน้องร้องเต้นหรือเวลาอยู่กับเปี่ยมเองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอภาพความทรงจำ ต่างๆสมัยนู้นเนี่ยก็กลับคืนมาจิวารุเดสมากๆนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ย โอเคนะรู้สึกดีเลยแล้วก็กรี๊ดมากๆที่เออน้องซัทจังได้กลับมาในฐานะไอดอลแบบ ญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับก็ต้องบอกว่า เด็กคนนี้มีเลือดไอดอลญี่ปุ่นในตัวสูงมากๆแล้วเวลาที่เขาทำอะไรเนี่ย เขาทำอย่างเต็มที่สุดฝีมือแล้วก็ออกมาดีงามเสมอนะครับผลงานสมัยวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือว่าตอนนี้เป็นศิลปินเดี่ยวในฐานะซัทจัง SAWITCHAYA หรือว่า ตอนนี้ก็เป็นซัทจัง SAWITCHAYA ใน คราบของ member แล้วก็เชียร์ไฮนินของวงช็อกโกแลตเย่ ทุกอย่างยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบมากๆนะครับก็ ใครที่คิดถึงภาพความทรงจำเก่าๆของน้องซัทจังสมัยเป็นไอดอลก็ตามไปชมไปเชียร์ไปให้แรงใจน้องกันได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ